ได้แน่แม่ เห็นไปโอ้ย เดี๋ยวเด้อหนูขอจัดแต่งทรงผมเจ้าบ่าวกันเด้อสวัสดีค่ะโอ้ยใครได้บ้างหนูไปไล่เพจใดนี่ <laughs> สวัสดีค่ะโอ้ย แม่ แม่ หนูให้เบิงก่อน อยู่ใส่ล่ะ ปาดแม่ ปาดสุดบน แม่ เต็มเต็ม นะคะ9669ค่ะ โลด ผู้ใดใดแน่คือผู้พี่ผู้ใดพิมพ์มา ทุกคนไม่ชอบใช่ไหม ทุกคนไม่ชอบใช่ไหม ห้องทำแม่บัดนี้ ได้อยู่แม่ได้บอ ป้าด นะคะ <laughs> ได้ไหมแม่ เลิศบอ เลิศไหม กรีดสิ ซื้อแต่65ค่ะนั่นเห็นบอไม่อั้นด้วยหนูบอกตั้งโอ้หนูบอกอันนี้หนูบอกตั้งแต่วันที่27ชุดบน ว้าว ว่า <laughs> ผู้ใดละมาว่ามาเวอร์อย่าง นะคะ เข้าค่ะเต็มเต็มได้ยูบอได้บอแม่ แม่ได้บอนี่บอได้ซื้อนั่นหนูว่าแล้ว กีทำแม่เข้าน่ะ ชอบ22รอต่อ เข่าอีกแล้วงวดนี้ นะคะเข่างวดเป็นงวดเข้าน่ะ หนูบอกตั้งแต่วันที่27ตัวนี้น่ะเห็นไหม หนูบอกตั้งแต่วันที่27บอเห็นเลยแสดงว่าพี่บริติดตามปอจ้า ชอบ93นั่นเห็นบอกออกมา93เพื่อกัน ขอบคุณค่ะ96 100เนี่ย อันนี้เป็นชุดบนนะคะ ชุดบน ชุดคัด2หางแล้วก็ชุดล่าง เอาแต่3เก่าวะสันว่าเป็นอย่าง ไม่ได้ดูเห็นแต่ใช่ค่ะแสดงว่าพี่ไม่ได้ติดตามปอ บอกแต่วันที่7แมนจ้ะคนผู้จำได้ก็จำได้ บอกตั้งแต่วันที่27นุ่น เลขตัวนี้น่ะหนูบอกตั้งแต่วันที่27ขอบคุณนะคะบ้านหมวยแต่อีกแล้วเลิศนั่นเห็นบอ6 9ได้200เห็นบอบ้านแม่ก็ได้หลายแท้ได้หลายอยู่เด้เอาข่อยมาขึ้นซี่อุ่ยแถบนี้ ได้หลายบอแม่ได้หลายบอ อ๋อ วุ่นวาย เสียดายเห็นบอเข่าอีกแล้ว เลข6คู่เข่าอีกแล้ว22เอา22แต่65ปอก็ซื้อ27ติดตามแต่ไม่อ๋อใช่ไหมคะชุดนี้ใช่ไหมชุดนี้ปอให้หน้าไลฟ์สดปอให้หน้าไลฟ์สดตั้งแต่วันที่27ค่ะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อเสียดายไม่เป็นไรค่ะ เข้าบอเห็นจ้าเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ให้จ้า นี่หนูก็ลงให้หน้าเพจนี่หนูก็ลงให้หน้าเพจนี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวนี่หนูก็ลงให้หน้าเพจนี่หนูให้ทั้ง3แผ่นเลย บอเห็นจ้า นี่เห็นบอ ถูกอีกแล้วแม่ นี่เห็นบอหนูให้เบิร์ดเลยนี่เห็นบอนี่ มือว่านกับแตกเล่ามือนี่แมนมือว่านนี่ปอให้เน้นตัวนี้ของเรา เอาแต่22กับ27จัดทุกตัวงบหน่อยบ่เป็นหยังค่ะ ดวงบ่มีบ่เป็นหยังดวงไม่มีไม่เป็นไรเอาแค่นั้นก็ได้ เลิศอยู่แล้วติดตามปอไว้ ชุดล่างปล่อยวันที่ ชุดล่างปล่อยวันที่อันนั้นเหมือนเดิมเอาแต่22กับ65 65ปอก็ซื้อ65ปอก็ซื้อเหมือนกัน นะคะเอาน้อยต่อค่ะ เอาน้อยต่อมานี่ เอาตามนั้น ห้องซื้อว่าง ให้ด้วย เลยได้เมนบอนั่นเห็นบอ วางให้ด้วยเนาะ เขาวางให้ด้วยแคปไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วเสียดายมากเห็นบอแต่ว่าปอถามว่าปอชอบไหมปอไม่ได้ชอบนะ ปอไม่ได้ชอบ นะคะปอไม่ได้ชอบเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ มันถึงจะได้สวยๆเก่ามากอีหลีแม่มึงดูเก้าบนแม่ มาจริงๆคือไห่หกหามาสั่นแม่ไปอยู่ใส่มาว่าปอไห่หกหาตัวเดียว นี่เห็นบ่นี่ แม่ไปอยู่ใส่มาเลขอ่านอยู่บอกน้องปอได้20 บาท เห็นแต่2882บอจ้าหนูลงให้อยู่แสดงว่าแม่บริติดตามปอ นะคะแสดงว่าแม่บริติดตามปอนี่ปอไล่สุดแล้วปอก็ลงให้เบิร์ดทูแผ่นนี่เห็นบ่นี่ นี่ แสดงว่าแม่บริติดตามปอจริง นะคะคนที่เขาติดตามคนที่เขาเห็นน่ะเขาเห็นค่ะ